เสียงดนตรีพื้นหลังที่อ่อนโยนและสะเทือนอารมณ์ดังขึ้นภาพของเส้นขอบฟ้าลอนดอนเปลี่ยนเป็นภาพงานแต่งงานแล้วค่อยๆมืดลงด้วยโทนที่ตึงเครียด ผู้บรรยาย ปรากฏตัวหน้ากล้องเศร้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ชื่อช่องที่เรานำเสนอเรื่องราวที่ทั้งสะเทือนใจสร้างแรงบันดาลใจและทำให้เราคิดตามวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่ทั้งน่าตกใจและสะเทือนใจเป็นเรื่องราวของความรักการทรยศและความเข้มแข็งลองจินตนาการหญิงสาวคนหนึ่งเจ้าสาวข้ามเพศชาวมุสลิมที่กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความรักเธอวางแผนงานแต่งงานในฝันและเดินทางไปฮันนีมูนที่ลอนดอนเมืองแห่งความโรแมนติกแต่ในชั่วขณะหนึ่งโลกของเธอก็พังทลายลงสามีที่เธอไว้วางใจกลับกลายเป็นผู้ทำร้ายเธอนี่คือเรื่องราวของอามีนาหญิงสาววอที่เผชิญกับความเจ็บปวดที่ไม่อาจจินตนาการได้แต่เธอปฏิเสธที่จะยอมให้มันกำหนดชีวิตของเธอติดตามเราไปด้วยกันเพื่อค้นพบการเดินทางของเธอสำรวจความท้าทายทางวัฒนธรรมและส่วนตัวและตั้งคำถามว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างไรหลังจากการทรยศที่เจ็บปวดเช่นนี้เตรียมทิชชู่ให้พร้อมแล้วมาดำดิ่งสู่เรื่องราวนี้กันค่ะ เปลี่ยนเป็นภาพไตเติ้ลสะเทือนใจการทรยศเจ้าสาวข้ามเพศมุสลิมถูกทำร้ายในฮันนีมูนที่ลอนดอน บทที่ 1 การเดินทางของอามีนา 2 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ภาพของเมืองในเอเชียใต้หรือตะวันออกกลางที่คึกคักภาพครอบครัวและภาพเด็กหนุ่มที่ดูสับสน ผู้บรรยาย ภาคเสียงเศร้า เรื่องราวของอามีนาเริ่มต้นในเมืองเล็กๆที่อนุรักษนิยมซึ่งประเพณีและศรัทธาคือหลักฐานของชีวิตอามีนาเกิดในฐานะอาเมียในครอบครัวมุสลิมที่เคร่งครัดเธอเติบโตท่ามกลางเสียงอาซานและความอบอุ่นของชุมชนแต่ตั้งแต่วัยเด็กอามีนารู้สึกว่าเธอแตกต่างจากคนอื่นเธอหลงใหลในความงามของความเป็นผู้หญิงชุดที่พลิ้วไหวของพี่สาวลายเฮนนาที่ประดับในงานแต่งงานความสง่างามของผู้หญิงในมัสยิดแต่ในฐานะอาเมียเธอถูกคาดหวังให้แสดงออกถึงความเป็นชายเพื่อสืบทอดมรดกของครอบครัว เมื่อถึงวัยรุ่นอามีนาต้องเผชิญกับความลับที่เธอไม่สามารถแบ่งปันได้เธอรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในร่างกายที่ไม่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของเธอในชุมชนของเธอบรรทัดฐานทางเพศถูกกำหนดไว้อย่างเข้มงวดและการพูดคุยเกี่ยวกับอัตลักษณ์ทางเพศเป็นสิ่งต้องห้ามอัตลักษณ์ข้ามเพศแทบไม่ถูกยอมรับมักถูกเข้าใจผิดหรือเผชิญกับความเกลียดชังอามีนาใช้เวลายามค่ำคืนค้นคว้าทางออนไลน์ค้นพบคำว่าความไม่สอดคล้องทางเพศและข้ามเพศเป็นครั้งแรกที่เธอมีคำจำกัดความสำหรับสิ่งที่เธอรู้สึกแต่การเปิดเผยตัวตนในชุมชนของเธอเป็นไปไม่ได้ เพราะเธอกลัวการถูกปฏิเสธความอับอายหรือแม้แต่ความรุนแรงจากครอบครัวและชุมชน เมื่ออายุ 22 ปีอามีนาตัดสินใจครั้งสำคัญเธอย้ายไปยังเมืองใหญ่ที่ซึ่งเธอสามารถเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างลับๆมันเป็นก้าวที่กล้าหาญแต่เต็มไปด้วยความกลัวเธอเริ่มการบำบัดด้วยฮอร์โมนเก็บเงินทุกบาทเพื่อการผ่าตัดในอนาคตและเริ่มใช้ชีวิตในฐานะอามีนาการเดินทางนี้ไม่ง่ายเลยการหางานเป็นเรื่องยากผู้คนตัดสินเธอและเธอต้องเผชิญกับความกลัวว่าจะถูกเปิดเผยตัวตนอยู่ตลอดเวลาแต่ถึงอย่างนั้นอามีนาก็พบความเข้มแข็งในศรัทธาของเธอ เธอตีความคำสอนของอิสลามใหม่โดยเชื่อว่าอัลลอฮ์สร้างเธอมาในแบบนี้ด้วยเหตุผลบาง อย่างการเปลี่ยนแปลงของเธอไม่ใช่แค่ทางกายภาพแต่เป็นการเดินทางทางจิตวิญญาณเพื่อใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ภาพของอามีนากำลังสวดมนต์ยิ้มกับเพื่อนและยอมรับตัวตนของเธอ เมื่อถึงช่วงวัยกลาง 20 อามีนาเริ่มเจริญรุ่งเรืองเธอเปลี่ยนชื่อตามกฎหมายเสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงและสร้างเครือข่ายเพื่อนที่สนับสนุนแม้จะเล็กแต่ก็รวมถึงมุสลิมในกลุ่ม LGBTQ ที่เข้าใจการต่อสู้ของเธอเธอรู้สึกเหมือนในที่สุดก็ได้ใช้ชีวิตตามตัวตนที่แท้จริงของเธอและแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อเธอได้พบกับคาลิด บทที่ 2 เรื่องราวความรักเริ่มต้น 12:00 ถึง 25:00 ภาพโรแมนติก คู่รักพบกันหัวเราะและวางแผนงานแต่งงาน ผู้บรรยาย พากย์เสียงเศร้า คาลิดเข้ามาในชีวิตของอามีนาเหมือนลมที่สดชื่นเขาเป็นชายหนุ่มที่มีเสน่ห์ฉลาดและเคร่งศาสนาเติบโตในครอบครัวมุสลิมที่ก้าวหน้าซึ่งให้ความสำคัญกับการศึกษาและจิตใจที่เปิดกว้างพวกเขาพบกันในงานชุมชนซึ่งความอบอุ่นและความเข้มแข็งของอามีนาดึงดูดสายตาของคาลิดความสัมพันธ์ของพวกเขารวดเร็วราวกับโชคชะตาความรักที่มีต่อบทกวีศรัทธาและความฝันถึงอนาคตที่ดีกว่าคือสิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาอามีนาค่อนข้างระมัดระวังเธอเคยเจ็บปวดมาก่อนและอัตลักษณ์ข้ามเพศของเธอทำให้เธอลังเลที่จะเปิดใจ หลังจากคบกันหลายเดือนอามีนาตัดสินใจบอกความจริงกับคาลิดมันเป็นช่วงเวลาแห่งความเปราะบางที่อาจทำให้ทุกอย่างพังทลายในร้านกาแฟเงียบๆเธอเล่าเรื่องราวของเธอวัยเด็กการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายที่เธอเผชิญในฐานะหญิงสาวข้ามเพศชาวมุสลิมเธอเตรียมใจสำหรับการปฏิเสธแต่คำตอบของคาลิดทำให้เธอประหลาดใจเขาจับมือเธอมองเข้าไปในดวงตาแล้วพูดว่าฉันรักคุณในสิ่งที่คุณเป็นอามีนาอดีตของคุณไม่สำคัญสำหรับอามีนามันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขอันบริสุทธิ์ เธอพบคนที่มองเห็นเธอมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ ภาพจำลองอามีนาและคาลิดแบ่งปันช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ความสัมพันธ์ของพวกเขางอกงามคาลิดแนะนำอามีนาให้รู้จักกับครอบครัวของเขาซึ่งต้อนรับเธออย่างอบอุ่นครอบครัวของอามีนาซึ่งในตอนแรกลังเลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเธอค่อยๆยอมรับเธอในฐานะลูกสาวเมื่อคาลิดขอแต่งงานมันเหมือนความฝันงานแต่งงานเป็นการเฉลิมฉลองที่เต็มไปด้วยสีสันผสมผสานระหว่างประเพณีและความทันสมัยอามีนาสวมเลเฮงกาที่สวยงามมือของเธอประดับด้วยลายเฮนน่าที่สลับซับซ้อนส่วนคาลิดดูสง่างามในเชวานีพิธีนิกาเต็มไปด้วยอารมณ์โดยทั้งสองครอบครัวรวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองความรักของพวกเขา ภาพของงานแต่งงานที่คึกคักการเต้นรำเสียงหัวเราะและช่วงเวลาที่น่าประทับใจ ทั้งคู่วางแผนฮันนีมูนที่ลอนดอนเมืองที่อามีนาใฝ่ฝันอยากไปเยือนพวกเขานึกภาพการเดินเล่นอย่างโรแมนติกเลียบแม่น้ำเทมเยี่ยมชมสถานที่สำคัญและช่วงเวลาอันเงียบสงบเพื่อสร้างชีวิตใหม่ด้วยกันมันควรจะเป็นการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบสำหรับการแต่งงานของพวกเขาแต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่ที่ลอนดอนจะเปลี่ยนเทพนิยายของพวกเขาให้กลายเป็นฝันร้าย บทที่ 3 การทรยศ 25:00 ถึง 40:00 ภาพเปลี่ยนไปยังลอนดอน ถนนที่โรแมนติกแล้วค่อยๆมืดลงด้วยโทนที่น่ากลัว ผู้บรรยาย พากย์เสียงเศร้า ลอนดอนเป็นทุกสิ่งที่อามีนาคาดหวัง คึกคักมีประวัติศาสตร์และเต็มไปด้วยความหวังเธอและคาลิดใช้เวลา 2-3 วันแรกสำรวจเมืองจากความยิ่งใหญ่ของพระราชวังบักกิงแฮมไปจนถึงร้านกาแฟเล็กๆในนอตติงฮิลอามีนารู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในภาพยนตร์หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรักและความหวังแต่ในคืนที่ 4 ของฮันนีมูนทุกอย่างเปลี่ยนไป ภาพจำลอง ห้องพักในโรงแรมความตึงเครียดเริ่มก่อตัว ทุกอย่างเริ่มจากความขัดแย้งเล็กๆคาลิดดูห่างเหินในวันนั้นหมกมุ่นกับโทรศัพท์และหลบเลี่ยงคำถามของอามีนาเมื่อเธอถามอย่างนุ่มนวลว่าเกิดอะไรขึ้นเขากลับตวาดเขากล่าวหาว่าเธอปกปิดบางสิ่งไม่ได้ซื่อสัตย์เกี่ยวกับอดีตของเธออามีนาตกตะลึงเธอบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองกับคาลิดแล้วการเปลี่ยนแปลงความยากลำบากความกลัวของเธอเขาไม่ยอมรับเธอแล้วหรือการโต้แย้งทวีความรุนแรงขึ้นคำพูดของคาลิดกลายเป็นพิษเขาเยาะเย้ยอัตลักษณ์ของเธอเรียกเธอด้วยคำหยาบคายและตั้งคำถามถึงศรัทธาของเธออามีนารู้สึกเหมือนโลกของเอ ทอพังทลายลงนี่ไม่ใช่ผู้ชายที่เธอแต่งงานด้วย ดนตรีเข้มข้นขึ้นภาพจำลองการต่อสู้ทางกายภาพ ในช่วงเวลาแห่งความโกรธคาลิดทำสิ่งที่ไม่อาจคาดคิดได้เขาทำร้ายอามีนาด้วยคำพูดก่อนแล้วตามด้วยมือของเขาการทำร้ายร่างกายนั้นโหดร้ายการตีที่ใบหน้าและร่างกายทำให้เธอบอบช้ำและหวาดกลัวอามีนาคุกคามอยู่ในห้องพักโรงแรมตกใจและอยู่เพียงลำพังในเมืองที่ไม่คุ้นเคยเธอล็อกตัวเองในห้องน้ำร้องไห้ขณะที่คาลิดเดินออกไปผู้ชายที่สัญญาว่าจะรักและปกป้องเธอกลับกลายเป็นผู้ทำร้าย อามีนาอยู่ในภาวะช็อกเธอไม่รู้ว่าจะหันไปพึ่งใครโทรศัพท์ของเธอคือสายใยแห่งความหวังเธอติดต่อเพื่อนที่บ้านซึ่งกระตุ้นให้เธอโทรแจ้งตำรวจด้วยมือที่สั่นเทาอามีนากดโทรสายฉุกเฉินของสหราชอาณาจักรตำรวจมาถึงอย่างรวดเร็วและคาลิดถูกควบคุมตัวอามีนาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งบาดแผลของเธอได้รับการรักษาและเธอได้รับการติดต่อกับที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญด้านความรุนแรงในครอบครัว ภาพของโรงพยาบาลไฟตำรวจและอามีนาที่ดูหวาดกลัวแต่ตั้งใจแน่วแน่ ไม่กี่วันต่อมาเป็นเหมือนฝันร้ายอามีนาต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่เจ็บปวดกลับบ้านหรืออยู่ในลอนดอนเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมเธอเลือกที่จะอยู่มุ่งมั่นที่จะทำให้คาลิดรับผิดชอบแต่ผลกระทบทางอารมณ์นั้นหนักหน่วงเธอตั้งคำถามทุกอย่างความไว้วางใจที่เธอมีต่อคาลิดคุณค่าของตัวเองและอนาคตของเธอคนที่อ้างว่ารักเธอจะทรเยออย่างลึกซึ้งได้อย่างไร การเดินทางของอามีนาไม่ได้จบลงในห้องพักโรงแรมนั้นด้วยการสนับสนุนจากที่ปรึกษาเพื่อนและกลุ่มสนับสนุน LGBTQ ในลอนดอนเธอเริ่มสร้างชีวิตใหม่เธอยื่นฟ้องคาลิดซึ่งต้องเผชิญกับการพิจารณาคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายกระบวนการทางกฎหมายนั้นทรหดแต่คำให้การของอามีนานั้นทรงพลังเธอพูดถึงความรักความไว้วางใจและการทรยศที่ทำลายหัวใจของเธอคาลิดถูกตัดสินว่ามีความผิดและได้รับโทษที่ทำให้อามีนารู้สึกถึงความยุติธรรมบ้าง เมื่อกลับบ้านอามีนาต้องเผชิญกับความท้าทายอีกครั้งชุมชนของเธอข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แพร่กระจายและบางคนตำหนิอัตลักษณ์ของเธอว่าเป็นสาเหตุของความรุนแรงแต่อามีนาปฏิเสธที่จะเงียบเธอเริ่มแบ่งปันเรื่องราวของเธอทางออนไลน์เชื่อมต่อกับคนอื่นๆที่เผชิญกับการทรยศในลักษณะเดียวกันความกล้าหาญของเธอสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายคนและเธอกลายเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิข้ามเพศและการรับรู้ถึงความรุนแรง ในครอบครัวในชุมชนมุสลิม ภาพของอามีนากำลังพูดในงานอีเวนต์เขียนและยิ้มกับผู้สนับสนุน ศรัทธาของอามีนาซึ่งครั้งหนึ่งเคยสั่นคลอนกลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวของเธอ เธอพบความสงบในการตีความคำสอนของอิสลามเกี่ยวกับความเมตตาและความเข้มแข็งเธอเชื่อว่าการเดินทางของเธอคือการทดสอบและการรอดชีวิตของเธอคือเครื่องพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของเธอเธอเริ่มเขียนบล็อกชื่อแสงสว่างของอามีนาซึ่งเธอแบ่งปันเรื่องราวของความหวังอัตลักษณ์และการเยียวยาข้อความของเธอเข้าถึงผู้คนทั่วโลกโดยเฉพาะผู้ที่รู้สึกถูกกีดกันหรือถูกทรยศ บทสรุป 55:00 ถึง 60:00 ดนตรีที่ให้กำลังใจภาพของอามีนามองไปข้างหน้าพร้อมกับฉากแห่งความหวังและชุมชน ผู้บรรยายปรากฏตัวหน้ากล้องเศร้า เรื่องราวของอามีนาคือเรื่องราวของความเสียใจ แต่ก็เป็นเรื่องราวของความเข้มแข็งที่ไม่น่าเชื่อเธอเผชิญหน้ากับการทรยศในรูปแบบที่เจ็บปวดที่สุด แต่ปฏิเสธที่จะยอมให้มันกำหนดตัวตนของเธอการเดินทางของอามีนา เตือนเราว่าความรักอาจทำให้เราเจ็บปวด แต่ความเข้มแข็งภายในตัวเราสามารถนำเราไปสู่การเยียวยาได้เรื่องราวของเธอเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการยอมรับการสนับสนุนและความเมตตา โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เผชิญกับการต่อสู้ที่มองไม่เห็น เราหวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้คุณรู้สึกสะเทือนใจและได้รับแรงบันดาลใจหากคุณเคยเผชิญกับการทรยศหรือความท้าทายในชีวิตคุณไม่ได้อยู่คนเดียวแบ่งปันความคิดของคุณในความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าทึ่งต่อไปขอบคุณที่รับชมและเราจะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า เครดิตปิด ข้อมูลสนับสนุน